POCO F8 Ultra และ POCO F8 Pro การเปรียบเทียบที่น่าสนใจและความแตกต่างที่อาจทำให้คุณต้องการเลือกซื้อ เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวของ POCO F8 Series ซึ่งเป็นการเผยแพร่ที่น่าตื่นเต้นในวงการโทรศัพท์มือถือมีการเปิดตัว POCO F8 Pro และ POCO F8 Ultra ที่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจและเป็นที่ต้องการจะมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เครื่องนี้เป็นที่สนใจมากขนาดนี้ POCO F8 Ultra มีการอัปเกรดที่น่าสนใจกับ Redmi K เก้าสิบ Pro Max ที่มีขนาดหน้าจอ หกจุดห้า เซนติเมตร และมีขนาดแบตเตอรี่ที่กว้างขวางมากกว่า หกพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ซึ่งเป็นขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในแผนการผลิตของ Xiaomi มีสูตร RAM สิบสอง จี บี ROM สองร้อยห้าสิบหก จี บี และสูตร RAM สิบหก จี บี ROM ห้าร้อยสิบสอง จี บี ที่มีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง หนึ่ง ที บี แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปว่า POCO F8 Pro ก็มีคุณสมบัติที่น่าสนใจอย่างยิ่งมีขนาดหน้าจอ หกจุดห้า เซนติเมตร และมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย เอ็ม เอ เอช ซึ่งเป็นขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในแผนการผลิตของ Poco มีสูตร RAM สิบสอง จี บี และ ROM สองร้อยห้าสิบหก จี บี หรือ ROM ห้าร้อยสิบสอง จี บี ซึ่งเป็นสูตรที่มีความเร็วและประสิทธิภาพสูงมาก และนี่เป็นส่วนที่ทำให้ POCO F8 Pro มีความเป็นเจ้าของที่น่าตื่นเต้นอีกประการหนึ่ง คือมีการใช้เทคโนโลยี ที ดี ไอ ที่ใช้ในการสื่อสารทางไร้สายทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานและความเร็วที่ดีมาก มีการใช้เซนสัมผัสที่มีความเร็วสูง และมีการใช้เทคโนโลยี AMOLED ที่มีคุณภาพการแสดงผลที่ดีมาก และยังมีการใช้เทคโนโลยี Bose ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีมาก POCO F8 Ultra และ POCO F8 Pro ทั้งสองเครื่องนี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจและเป็นที่ต้องการทำให้มีการเปรียบเทียบและความต้องการที่จะเป็นเจ้าของเครื่องนี้อย่างยิ่งคุณจะเลือกซื้อเครื่องใดบ้าง มีความคิดเห็นอย่างไรกับคุณสมบัติของทั้งสองเครื่อง มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนี้